ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคู่ในเกม One Punch Man นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเรียบร้อยผมก็ทำการมีการรวมเซิร์ฟเวอร์กันเกิดขึ้นนะครับในระหว่างโซนของผมนะ ซึ่งก็รวมตั้งแต่โซนเซิร์ฟเวอร์ 664 665 แล้วก็ 666 นะครับประมาณ 3 เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับสำหรับ โซนของผมนะ ซึ่งใครที่อยู่โซนแถวนี้แล้วได้ทำการรวมเซิร์ฟก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยครับผมนะว่าอันดับหรือว่าลานประลองหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเป็นไงบ้างครับผมนะว่าตกหรือว่ายังอยู่ที่เดิม หรือว่าดีขึ้นนะครับ ก็สามารถบอกกันได้เนาะ โอเค เดี๋ยวนี้นะครับจะไปไต่ลานประลองนะครับแล้วอย่าทำการจะลองนวดน้องใหม่ดูนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 664 กับ 665 ดูนะครับว่าเราเนี่ยจะพอสู้น้องใหม่ได้บ้างหรือเปล่านะครับ ไม่รู้กันนะครับว่าเราเนี่ยจะไปต้อนรับน้องใหม่ หรือจะโดนน้องใหม่ต้อนรับนะ โอเค ตอนนี้อันดับพลังนะครับ เราอยู่อันดับที่ 9 นะครับ แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นทีมปลอมนะครับ ไม่ใช่ทีมจริงนะ ก็คือเป็นทีมร่างแรกนั่นเองนะครับ 22 ล้านนะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดพลังดูแล้วกันนะครับ ว่าเราจะได้ขึ้นเป็น top 1 หรือเปล่านะ เพราะว่าอันดับหนึ่งนี่คือเป็นคุณ Easy Man นะครับ ซึ่งยังไม่ได้เปิดพลังที่แท้จริงนะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งแต่ละเซิร์ฟนี่คือก็มีตัว bug มาครับผมนะมู่หลานหรือเปล่าผมนะ นี่ 45 ล้านครับผมนะ ตัวละครก็เอาเรื่องครับผมนะ ไม่ธรรมดา โอเค เรารู้สึกเหมือนกับว่าเกมน่าจะมีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยู่ในตู้ตั๋วม่วงนะครับ แต่ว่าเกมไม่ได้ประกาศบอกนะ เกมไม่ได้ทำการเพิ่มลูกแก้วเกโลเกโลเข้ามานะครับสำหรับตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่มันเป็นเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยมีหินพัฒนาครับใส่ไปแล้วนะครับ ประมาณ 4 เม็ดนะ เราขาดแค่หินปลุกตื่นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็น่าจะได้ปลุกแน่นอนนะ เดี๋ยวช่วงต้นเดือนนะครับ ผมน่าจะสุ่มนะสำหรับ ตั๋วม่วงนะครับ เพราะว่าเรานี่คือมันล็อก rate ไปแล้วนะครับ มันล็อกต่อไม่ได้นะ เดี๋ยวรอวันที่1นะครับ น่าจะล็อก หินเกโลต่อตรงนี้ โอเคมา แต่ก่อนที่จะเข้าไปตีลานประลองอยู่ผมขออนุญาตทำการเปิดพลังหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้นะเขาเรียกว่าเปิดฮาคิราชันครับผมนะ มา ไปครับผมนะ นี่จัดทีตัวเลย พี่กอยไปครับผมนะ50 ล้านแล้วอัศวิน นี่ผมนะเกลวินแล้วก็เด็กดอกครับผมนะ นี่เป็นไง นี่ครับผมนะพลังแบบทีมดันพลังนะครับ60 ล้าน2แสนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมจริงนี่คือน่าจะประมาณ58 ล้านนะครับ ตรงนี้ โอเค มา ได้เวลาผมนะเปิดฮาคิราชัน จัดไปผมนะ nicekung ได้รับอันดับ1เรียบร้อย <laughs> นี่ครับผมนะ60ล้าน2แสนนะครับของแท้ครับผมนะนี่เขาเรียกว่าเปิดฮาคิราชัน ปีนี้คิดว่าอาจจะมีประมาณ80ล้านให้เห็นนะครับคิดว่า100ล้านน่าจะยากเกินไปนะเพราะว่าเซิร์ฟเรานี่คือมันเปิดได้ประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับไม่ถึง3เดือนนะแต่คือพลังแต่ละคนคือมันก็ดีเหลือเกินนะ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวลองไปสู้ให้ดูหน่อยละกันนะครับสำหรับลานประลองเนาะเพราะว่ามันก็ได้ทำการเรียนดับมาด้วย โอเค แล้วมีคนมาท้าตีแล้วครับผมนะคนหนึ่งนะ มา ไปผมนะเราจะเริ่มไต่ตั้งแต่อันดับ500กว่าๆเลยนะครับที่มันรีมานะ โอเคแต่ว่าเจอบอทนี่คือผมขอกดข้ามแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปสู้ให้ดูนะครับกับคนจริงๆนะ ว่าจะพอสู้ได้บ้างหรือเปล่า โอเค ระหว่างทางนี่คือก็เจอแต่บอทนะนี่เจอบอทเราก็ข้ามไปเลยครับผมนะ โอเคต่อไปอันดับ200ละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารอบจะไปได้ถึงไหนนะเพราะว่าคือเราจะต้องเก็บเพชรนะครับไปซื้อตั๋วดำต้นเดือนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้นเดือนนี่คือผมจะสุ่มโซนิก UR part 2ด้วยนะมันก็เลยต้องใช้เพชรเยอะนิดนึงเราก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ใช้เพชรมากมายนะครับตรงนี้ โอเคไปครับผมนะตรงนี้ข้ามไปเลยบอทนะ รอบฟรีสุดท้ายครับผมนะ135โอเค เดี๋ยวอาจจะได้ใช้เพชรสักประมาณ 2-3 ทีแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ใช้เยอะนะสำหรับคลิปนี้เพราะว่าคือเพชรมันมีแค่ 3,000 นะเดี๋ยววันที่1นะครับจะต้องใช้เพชรนะเยอะมาก 7,000 กว่าเลยอะ โอเค อันนี้พลัง8ล้านก็อย่าขอกดข้ามแล้วกันนะ เพราะว่าพลังก็น่าจะห่างกันเกินไปไหม โอเคไปผมนะข้ามไปเลย น่าจะไหวอยู่แหละ ไหวไหม เราค้างยาวเลย ไหวไหมนะเกม ตอนนี้คือไม่ใช่คอมผมไหวไหมนะคือต้องถามว่าเกมไหวไหมครับเพราะว่ามันค้างบ่อยจริงนะช่วงนี้นะ โอเครับของฟรีไปผมนะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นบอทอีกแล้วนะเอ้ยทำไมบอทเยอะจังเลยอ่ะ สงสัยคนน่าจะไม่ได้เก็บรอบเล่นไว้นะครับตรงนี้นะเพราะว่าเมื่อเช้าผมทำ quest แต่ว่าผมก็ไม่ได้ กดตีร้านนะเราก็เก็บรอบร้านไว้ โอเค ตอนนี้เหลืออีก3ทีนะครับได้กล่องนี้นะ อย่าตีให้มันหมดเลยแล้วกันนะอันนี้เป็นบอทอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยทำไมมันเจอแต่บอทเนี่ย หรือว่าคนตึงๆเขาขึ้นไป บนๆกันแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกจะเจอแต่บอทนะครับตรงนี้ อ่ะโอเค ต่อไปอันดับ33มีต่ำกว่านี้ไหม34มีไหม35โอ้โหทำไมมันลงอย่างไรเนี่ย32อ่ะ โอเค พยายามหาคู่ต่อสู้ที่แบบมันอันดับสูงๆหน่อยละกันนะตรงนี้ อ่ะโอเคนี่เป็นบอทก็ข้ามไปครับผมนะไม่ต้องสนใจ โอเค ต่อไปรอบท้ายครับผมนะ เดี๋ยวผมขอตีกับใครเดีย อันนี้5ล้านเหรอ มีตึงกว่า5ล้านไหมนี่8ล้าน โอ้โห อยากเจอแบบว่าคนพลัง10ล้านแบบหลัก10ล้านขึ้นน่ะ มันไม่มีแล้วผมตรงนี้นะ เดี๋ยวขอดู top 1หน่อย top 1ใครเนี่ย top 1เป็นมู่หลานครับผมนะ45ล้านนะ โอ้ย แล้วตึงๆครับผมนะ มีอยู่แค่คนเดียวเลยอ่ะ แล้วเราจะขึ้นไปถึงไหมเนี่ย โอ้โห มันใช้เพชรเยอะอ่ะ100เลยอ่ะ โอ้มันก็เปลืองเพชรอยู่นะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ เอาเป็นว่าอย่าผมไปตีนอกร้านแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมี spoil นะครับ ว่าชนะหรือแพ้นะ เพราะว่าคือมันเปลืองเพชร นะครับ เพราะว่าเพชรเราคือมันต้องใช้นะ โอเคมา เดี๋ยวผมขอใส่เป็นทีมจริงแล้วกันนะครับ มันจะได้ครบคอเด็กเนาะ โอเค58ล้านนะครับ เราจะลองไปท้าสู้ดูนะ มา อ้าวแล้ว อ๋อลืมไปครับผมนะ มูหลานครับผมนะ อันนี้จากเซิร์ฟเวอร์ไหนผมไม่แน่ใจนะเหมือนกันนะครับ น่าจะมาจากเซิร์ฟเวอร์664ไหม เพราะว่าน่าจะเป็น top 1นะตัวนี้ อ่ะ ลองชนดูหน่อยครับผมนะ ว่าจะไหวหรือว่าไม่ไหว ตรงนี้ ตัวละครก็เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ แต่ว่า speed เขานี่คือได้เปิดก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระดับสุลต่านให้คุงจะไหวหรือว่าจะหลับนะครับ ตรงนี้ โอเคมา โอเค แล้วเขามีไล่โจมตีนะครับ จากกลยุทธ์นะ โอ้ซัดมาผมนะ13ล้าน damage โอ้ย แล้วจังหวะนี้คือกาโร่เขาได้เปิดก่อนนะครับ คือกาโร่ใครได้เปิดก่อนเนี่ย โอกาสชนะคือมันสูงมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านายคุงจะไหวหรือเปล่า โอเคแล้วมาผมจังหวะนี้ โอ้โหเขาซัดก่อน3ตัวนะโอ้โหยัดมาผมจังหวะนี้ โอ้โห880ล้านนะครับหงายหมดเลย เราเหลือแค่ด้วงกับไอ เจ้ากาโร่นะครับ2ตัวนะ โอ้โห แล้วแบบนี้นายคุงจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยตึงโพสนะครับมูหลานนะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวค่อยไปดึงเข้าคิวนะครับสำหรับตัวนี้นะ น่าจะช่วยเรื่องคิวบอยได้เยอะเลย อัซัดไปผมนะ691ล้าน โอ้โห แต่ว่าเขาเหลือ3ตัวเลยอะ โอ้โห แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ อย่าลองซัดตัวผมนะ โล่เหลือคูณ1เขาโล่คูณ3เลยอะ โอ้โห น่ากลัวผมนะ เพราะว่าพี่กอด part 2ด้วย อ่ะ แล้วมาจังหวะนี้ผมนะ อาชูล่าไปผมนะ ยับเสากลางไป1ที ซัดไปผมนะ56ล้าน เรียบร้อยผมนะพี่ก๊อตหลับ อ่ะ แล้วจังหวะนี้ผมนะเหลือ2ต่อ2ซัดไปผมนะ156ล้าน โอ้โห แต่ประเด็นก็คือกาโร่เขาเนี่ยคือถือว่าอึดนะครับ โล่คูณ3นะ แล้วคือ speed ได้เปิดก่อนเรา2ตัวเลยอ่ะ โอ้ย หนาวสั่นเหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะ ไหวไหมเนี่ยเรา เจอของแข็งครับผมนะ <laughs> โอ้โห เจอของแข็งของตึง แล้วนายคุงจะเหลืออะไรวะเนี่ย โอ้โห2ล้าน damage นะครับตรงนี้ อ่ะ ดวงเขาตายเกิดแล้ว ดวงเราน่าจะตายเกิดนะครับตรงนี้นะ ซัดไปผมนะ3ล้าน8โอเค ดวงตายเกิด โอเค แล้วจังหวะนี้ผมนะ ลูนทิมมา แล้วอาชูราผมนะ ต่อยใส่กาโรเน้นก็คือโดนสะท้อนเต็มๆนะ โป้งมาผมนะ1.6 ล้านสะท้อน damage อ่ะ เรียบร้อยผมนะ ติดไลท์ควบคุมนะ แยบมาผมนะ24 ล้าน โอเคได้อยู่นะ แล้วมาจังหวะนี้ผมนะกาโร่ขอเกาหน่อย2เป้า โอ้โห224 ล้านครับผมนะ กาโร่เขาโล่คูณ2ละ มา แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย อย่าลองดูครับผมนะ โอ้โห เพราะว่า speed นี่คือ NiceKung ไม่ได้เน้นเลยนะ เรานี่คือเน้นแต่เรื่องพลังอ่ะ คือ speed ผมไม่ได้เน้นเลยนะครับตรงนี้ อ่ะ โอเคไปผมนะ อาชูล่าเขาโดนลูกหลงมา128 ล้าน damage โอเค แล้วด้วงเขาไล่ไหมเนี่ย ไม่ไล่นะ อ่ะ ไม่ไล่กับหมาผมนะ กาโร่ผมนะ เกามา2เป้ามาโอ้ damage แรงเนี่ย โอ้200 ล้าน damage นะครับ ของแท้นะ อ่ะ แล้วจังหวะนี้กาโร่ผมนะเกามาหนึ่งที ซ้ำมาจากการไล่โจมตี โอ้232 ล้านนะ โอ้แล้วดวงของผมนะติดไล่ควบคุมมา โอ้โห25 ล้าน อ่ะ จังหวะนี้ผมนะ อาชูล่าเราแยบคืนบ้าง แต่ประเด็นก็คือกาโร่เขาเนี่ยคือโล่ยังหนาอยู่เลยนะ โอ้แล้วเราจะตีแตกไหมเนี่ย โอ้โห เพราะว่า turn 7นี่คือมันวัดเลยนะครับ ชี้ชะตานะครับสำหรับ turn 7นะ ถ้าเขาตีเราตายคือเราซวย ถ้าเราตีเขาไม่ตายก็คือเราก็ตายแทน มีแค่นั้นเลยครับผมสำหรับ meta กาโร่นะ โอเคมา แล้วจังหวะนี้ผมนะ กาโร่เกาแบ2เป้า แยบไปผมนะ221 ล้าน damage โอ้โห ก็ยังเกาไม่เข้าเลยอะ เดี๋ยวอาจจะต้องดู meta หน้าก่อนนะครับสำหรับ meta โซนิกนะ ผมอาจจะมาเน้น speed เลยก็ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่าคือ meta นี่คือ speed สำคัญสุดแล้วนะครับ ปั้นแค่กาโร่สุดกับปั้นแค่โซนิกไวสุดนะ แค่นั้นเลยนะครับ มันก็กินนิ่มแล้วอ่ะ อ้าว โอ้โห กาโร่เกือบตัวเยอะผมนะ <laughs> ยังได้อยู่อะ โอเค ยับไปผมนะ7 ล้าน damage ยับไม่เข้าเลยอะ โอ้โห โอเคผมนะด้วงเขาเหลือรอบสุดท้ายละ อ่ะ ยับมาผมนะ2เป้า อ่ะ204 ล้าน damage แล้วไปผมนะ กาโร่ย้ำไม่หนึ่งทีผมนะ จากการไล่โจมตียับมา โอ้235 ล้านนะ แล้วไปผมนะชูล่าเขาโดนลูกหลงมา147 ล้าน damage โอเค ตายเกิดเราเหลือ1ทีนะ แต่ว่าตายเกิดเขานี่คือน่าจะหมดแล้วแหละ bye bye ครับผมนะ ด้วงน้อย เจอกันใหม่อ่ะยังไม่ตายครับผมนะไล่ควบคุมมา แล้วก็ลาก่อนครับผมนะอาชูล่า เจอกัน แล้วมาจังหวะนี้ผมนะกาโร่ครับผมนะ เหลือ2ต่อ1 1ต่อ2 แต่ก็ไม่ได้มีผลนะครับกับการเจอของกาโร่นะ เพราะว่าต่อให้6รุม1กับมันน่ะ มันก็เอามันไม่ลงหรอกไอ้กาโร่ตัวเนี้ย มันแข็งจริงครับผมนะ โอเคแล้วมาผมจังหวะนี้เขาเกามา ผมดูจากทรงละ เราน่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่า damage เขานี่คือมันเอาเรื่องเลยอ่ะ เราได้เปิดก่อนก็คือ ก็น่าจะตามนะครับผมนะ ลองสู้ดูหน่อยสักหน่อยละกันมา ดูจนจบนะครับว่าเราจะเป็นยังไงนะ อ่ะ แล้วไปครับผมนะกาโลเกาแบเป้าเดียว อ่ะ110 ล้าน damage แล้วมาจังหวะนี้ผมนะอาชูล่าแยะไปผมบั้งไปผมนะ43 ล้าน อ่ะแล้วเหลือจังหวะนี้ ดวงก็น่าจะตุยนะ ลาก่อนนะครับด้วงน้อยเจอกัน โอเคแล้วเหลือ1 ต่อ 1 1 ต่อ 1ว่ายังไง แยบมาผมนะ74 ล้านโอ้แต่ว่าคือเขาใส่ไล่โจมตีนะ จริงๆผมก็อยากใส่ไล่โจมตีเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือพลังมันหายนะพลังมันหายเยอะเลยอ่ะ อ่ะโอเคยับไปผมนะ ซ้ำมา101 ล้าน damage โอ้โห จังหวะนี้ผมนะ turn วัดใจเราน่าจะตุยเนี่ย เพราะว่า damage เขาก็ตึงอ่ะ เอื้อ <laughs> เรียบร้อยผมนะตุยเลย <laughs> โอ้โห เอาเรื่องครับผมนะสำหรับมู่หลานนะ speed นี่ขอส่องหน่อยละกัน speed นะครับโอ้โห904เหรอ โอ้โห แล้วคือ speed นี่คืออาจ4 ดาว 5 ดาวเลยครับผมนะสำหรับมู่หลานนะการรับมีไหมเนี่ย โอ้โหโบนัส speed 3 แถว เย็ดแค่ทำไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห นะครับตรงนี้นะโคตรตึงนะ โอ้โห แล้วนายคุณจะไปหาโบนัส speed จากไหนวะเนี่ย โอ้โห สักแถวก็ยังไม่มีครับผมนะสำหรับ speed นะ ดูว่าผมนะโบนัส speed ยังไม่มีสักแถวเลยอะ่ะแล้วเราจะไปหาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหถ้าทำนี่คือน่าจะต้องหมดเยอะแน่เลยนะดูอย่างทรงละ โอ้โหไม่มีเลยครับผมนะตรงนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวผมน่าจะ แลกการ์ดปั๊บนะครับตรงนี้นะ เพราะว่าผมไปดูช่องคุณป้องมานะครับคือเขาแลกไอ้ตรงนี้ไหมตรงนี้ผมนะที่มันแลกไอ้50ไอ้เพชรสีลุงนะเพราะว่า มันจะสุ่มใน4 op นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับอัตรา critical นะ อัตราต้านทานแล้วก็ damage cri นะครับซึ่งมันจะหมุนแค่4 op นี้นะครับสำหรับการใช้ปากการีนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมไป แลกตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยทำ3แถวดีฝ่านะครับสำหรับตรงนี้นะเราไม่ต้องรีบเน้นดีฝ่าเพราะว่าถ้าให้ไปนั่งหมุนแบบหาไอ้ปกติเนี่ยคือผมว่าหมดเป็น100 อันน่ะโอกาสออกก็คือแม่งน่าจะโคตรน้อยนะครับสำหรับ การรี op ตรงนี้นะ นี่ผมนะสำหรับหลอม op นะ ผมว่าจะหมดเยอะเลยอ่ะกว่าจะได้ โอเคอ่ะ สำหรับคลิปการลงเซิร์ฟเป็นไงบ้างครับผมนะก็ถือว่าได้เพื่อนเล่นใหม่มาผมนะหลายคนเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอเคส่วนกิลด์อยู่อันดับหนึ่งครับผมนะ Demon Slayer ผมนะยืนโนหนึ่งโนตึงครับผมนะสมาชิกก็ยังไม่เต็ม ซึ่งใครที่เป็นตัว bug นะครับในเซิร์ฟเวอร์แถวนี้ก็สามารถขอเข้ามาได้ครับผมนะขอรับแบบหัวแถวก่อนละกันนะ เนี่ยผมนะสำหรับหัวแถวนะใครอยากเข้าก็มาได้เลยครับผมนะสำหรับกิลด์ Demon Slayer ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม